เอาจริงบ่ จริงดิ บอกเพอว่าสนุปปี้ให้โทรมา อะไรนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลเพร์ลปะเพร์ลปะ
จ๋า อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะท้ายๆนี่ใครอะ
พี่มอนเหรอ
รู้ได้ไงวะ
เก่ง
สนุปปี้สนุปปี้บอกอยู่โรงพยาบาล
ก็ ลำไส้
คือ user บังคับให้พี่เพร์ลพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันบังคับพี่ทำไม
แล้ว user ทุกคนสวัสดีจ้า
เขาบอก เขาบอกเขาคิดถึงเพร์ลเว้ย
นี่คือเหมือนกันนะจ๊ะ user ทำไมอยู่เนี่ยพี่
พี่จัดอยู่
อ๋อโอเคโอเค สรุป ใครเอาเบอร์ให้
สนุปปี้บอกให้พี่โทรมาเว้ย มันบังคับ
โอเคโอเคโอเค
เออ หายไวๆสรุปเป็นอะไร
เข้าใจละเข้าใจละ
สรุปเป็นอะไร
ขอบคุณค่ะ ลำไส้อักเสบไง
อ๋อ เออหายไวๆหายไวๆมี
ขอบคุณค่ะ
user บอกสู้ๆพี่เพิร์ล
เย้เย้รัก user ทุกคน
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
น่าเสียงไม่น่าแกล้งอ่ะ เสียงไม่ค่อยโอเคอ่ะอย่าไปแกล้งน้องมันเลย คนไม่สบาย โทรหามิว มิวกิเวทอะพูดเหมือนผมมีเบอร์มิวอะ